สวัสดีครับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับวันนี้ผมมาหยิบยกแบงค์ห้าบาทแบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้าเอามาให้ได้ชมกันครับซึ่งจะมีหลากหลายรุ่นนะครับเพียงแต่ว่าผมหยิบยกวันนี้เดี๋ยวผมมาหยิบยกรุ่นนี้ให้ได้ชมกันก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาหยิบยกแบงค์ห้าบาทตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงรุ่นแรกเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน อธิบายรุ่นนี้ก่อนนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบงค์ห้าบาทแบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้าครับซึ่งเป็นธนบัตรแบบที่เก้าที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งประกาศออกใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งครับผลิตที่บริษัทโทมัสดูลอนดอนประเทศอังกฤษครับที่นักสะสมกันจะเรียกกันว่าแบงค์ห้าบาทรุ่นโทมัสครับเรามาชมกันครับว่าแบงค์ห้าบาท มีภาพอะไรอยู่บนธนบัตรบ้างครับเบื้องซ้ายเนี่ยจะเป็นภาพพระบรมฉายาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับตรงกลางนี่เป็นครุฑผ่ามุมขวาล่างเนี่ยเป็นช้างสามเสียนหรือว่าช้างไอราพตครับมีลายน้ำนะครับเป็นธนบัตรแท้สภาพไม่ผ่านการใช้ครับใบนี้แล้วก็ตรงกลางนี่ครับเป็นภาพองค์พระปฐมเจดีย์ครับสะพานที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นสะพานเจริญศรัทธาหรือชาวนครปฐมเนี่ยจะเรียกกันว่าสะพานยักษ์ครับอันเป็นภาพองค์พระปฐมเจดีย์นะนะครับแล้วก็ด้านหลังครับ เรามาดูกันครับเป็นภาพพระที่นั่งอนันตสมาคมครับตัวหนังสือภาษาตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยเป็น ระบุโทษการปลอมแปลงธนบัตรนะครับแล้วก็ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเล็กๆเนี่ยเป็นชื่อบริษัทโทมัสที่ผลิตธนบัตรให้กับเราอันนี้คือสภาพแบบไม่ผ่านการใช้สวยงามครับก็ถ้าเผื่อท่านใดอยากจะเก็บไว้เป็นของที่ระลึกเป็นของคุณค่าทางจิตใจครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณก็ยินดีที่แบ่งปันให้ครับก็ยังไงคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยกับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับ